ทุกคนครับด่วนครับแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับบอกว่าวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ช่วงเวลา สิบ โมงที่ผ่านมา ฝ่ายไทยได้ส่งทหารชาวกัมพูชา สิบแปด นาย ที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวกลับสู่มาตุภูมิแล้ว ซึ่งเป็นการดำเนินการตามข้อ สิบเอ็ด ของแถลงการร่วมหรือว่า Joint Statement ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ได้ลงนามร่วมกันในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา ที่ระบุว่าไทยจะส่งทหารกัมพูชา สิบแปด คนกลับกัมพูชา ภายหลังจากการหยุดยิงเป็นเวลาต่อเนื่อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของถ้อยแถลงร่วม ระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่ลงนามเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ นับตั้งแต่ทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด คนถูกควบคุมโดยทางการไทย ทหารเหล่านี้ได้รับการดูแลตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ รวมถึงอนุสัญญาเจนีวา หนึ่งเก้าสี่เก้า โดยก่อนส่งกลับครับเราได้ตรวจสุขภาพก่อนส่งกลับด้วย และแจ้งให้ทราบถึงสิทธิ์ต่างๆ ตามอนุสัญญาเจนีวา โดยวันนี้มีคณะผู้สังเกตการอาเซียน และคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศได้ร่วมสังเกตการณ์การส่งกลับด้วย แล้วล่าสุดนะครับสื่อกัมพูชาได้โพสต์ภาพนี้ครับ บอกว่าข่าวด่วนประเทศไทยปล่อย สิบแปด ทหารกัมพูชาแล้ว หลังจากผ่านพ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันครับ